สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องอีกครั้งเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะสาวหม่องกับพาพี่น้องมาไอ้ หักหน่อไม้ค่ะมื้อนี้อีแม่ว่าหน่อไม้ปงหน่อหลายเติบอยู่สาวหม่องก็เลยสิมาเบิ่งหน่อไม้อยู่ถึงฟังสร้างค่ะไปย่างไปเบิ่งเลยพี่น้อง หน่อไม้ก็ปงหลายเติบอยู่ค่ะแต่ว่า มีทั้งหน่อยาวหน่อสั้นปนกันไปลางหน่อก็ยาวคักแล้วเด้อค่ะ นี่บางหน่อก็ยาวแล้วเดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นขึ้นไปสูงนี่หน่อนี่บ่ได้มาหักนี่พี่น้องยาวยาวก่อนแล้วค่ะ นี่พี่บินมาหักหน่อนี่แล้ว หน่อยาวๆบ่ต้องเอาเด้อ หน่อนั่นล่ะ เออ แล้วก็หน่อนั่นหน่ออ้วนอ้วนเนาะ หน่ออ้วนดีหลีเด้ หน่อนั่นจงไว้ให้เป็นลำซะ หักบ่ทัน สองหน่อ ไปหน่อได้อีกบัดนี้ นี่ หน่อหน่อนี่ก็มันก็โป่งออกมาเต็มอยู่ หน่อนี่เด้เอาบ่
อืม
อุ้ยหยงกระขบ นี่หน่อนี่อีก สามหน่อได้สามหน่อ นี่หน่อนี่ หักอู้พุ่นน่ะเสียงหักกบนึง หน่อนี่เอาบ่เนี่ย หักจำจำ เออ อ่อนพอดีเลย หน่อไหนก็มี อืม มีหลายหน่อปะล่ะ นี่อีกหน่อหนึ่งหักมา นี่หน่อยาวโพดอืม
พอดี นี่
นี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพก่อน คือหลายแต่ว่าฟังเนี่ย เดี๋ยวเก็บภาพก่อนเด้อพี่น้องเก็บภาพก่อนเด้อค่ะหลายหลายนี่งามงามนี่ ก่อนนี้ป้งหลายหลีวะ ป้งหลายหลี พูดนะ หน่อไม้เงาเนี่ยป้งหลายหลาย พูดนะพี่น้องงามบ่ค่ะ หักหน่อไม้กำลังนั่น อุ้ยหน่องามหน่อสังหลางเลยค่ะปะหักเลย เดี๋ยวหักหน่อไหนหักหน่อนั่นก่อนติ โอ้ยมีแต่หน่ออ้วนเนาะ เดี๋ยวเมื่อนี้จงไว้ สองหน่อนี่แล้วบัดนี้ โอ้ยมีแต่หน่ออ้วนเด้อพี่น้อง เออ
ข้างบนน่ะ ได้
ได้อยู่บ่ สั่นสั่นเออ
นี่เอาไว้เอาสามหนอนี่
เดี๋ยวมือหลัง นี่ค่ะ นี่ นี่กับพี่น้องพี่น้องนอคู่กันนี่ค่ะ นี่โอ้ นอคู่กันสังหลางเลยค่ะ มีอีกบ่ เรื่องเทียนแหนมหาบ่ดีก็บ่เห็นเด้ หยุงหลาย บ่มีดอก แต่ว่า น้ำมูนี่แหละโอ้ยพุ่นนะพี่น้องเบิ้ง ปงออกมาหลายเติบอยู่ค่ะนี่ หน่อไม้พันนอเด้อค่ะพันอีเขียวลูกดก ปลูกซี่หากอค่ะก็ได้อยู่ได้กินค่ะเพราะได้หักไป พุ่นนะได้จักนอเหรอนับเบิ้ง
ปวดหมดกัด
อุ้ยหมดหลาย หมดหมดแดง
มาจากไหนวะ
หมดแดงเต็มอยู่เบิ้งหมดแดงเต็มตัว โอ้มื้อนี้ได้หลายนออยู่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้านอพอดีค่ะ โอ้ มีแต่นอใหญ่ๆอ้วนๆงามๆเลย พี่น้องสะอ่อนน้ำสะหม่องบ่ค่ะ นอใหญ่แข็ง นอใหญ่นออ้วนพุ่นน่ะอุ้ยนอนี่แห่งอ้วนคัก เป็นหน่อไม้พันนอเด้อค่ะแต่ว่าสมบูรณ์ค่ะอยู่อยู่ฝั่งน้ำค่ะ นี่อยู่ฝั่งสระดินก็ดีค่ะ โอ้ งามอีหลี งามแห้งค่ะ นี่ฟัง นี่ค่ะ กองเดี๋ยวใส่ถุงปุ๋ยค่ะนี่พี่น้องงามบ่ค่ะ โอ้ งามเด้อนี่ว่าแม่นขี้หายเด้อค่ะหน่อไม้นี่ งามงามเลยค่ะพุ่นนะหน่อไม้สวยๆเลยพี่น้องมาหักหน่อไม้น้ำสาวหม่องเด้อค่ะ นี่บัดนี้จะใส่ ถุงปุ๋ยกลับบ้านเรา ใส่ถุงปุ๋ยไปแบบนี้ละให้มันจะไปใดพี่น้องถ้าใส่อันอื่นใส่ไปบ่ได้ค่ะ ใส่กระตากระจินยาวก็กระตาโพด ใส่ถุงปุ๋ยได้สิบห้าหน่อค่ะมื้อนี้ ได้หลายเติบอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว ได้หลายเติบได้หลายหน่อดี ไปบัดนี้ได้แล้วกลับรถค่ะ กลับรถมอเตอร์ไซค์เรา รถพ่วงซาเล้งค่ะ บรรยากาศก็ครึ้มแน่แดดแน่งสิละค่ะตกมาก็บ่พอสิมีน้ำแซ่เข่าดอกพี่น้อง ตกกระจมบ่ตกกระจมค่ะ ฝนก็ได้ รถพ่วงของเราจอดอยู่ข้างหน้า ใส่ถ่ายไปเลยค่ะ ปึ๊บโอ้ย ใส่พวงไปเลยค่ะอันนี้ข่าอ่อนเด้อค่ะข่าลิงข่าขาว ที่สมองปอกมาแต่นาค่ะก็ได้ปอกให้พี่น้องเบิ้งดอกเด้อค่ะพอดีนั่งอยู่กระทอมฝนลิ้นน้อยหนึ่งค่ะแล้วก็เก็บผักตำนินมาน้ำค่ะนี่ผักตำนินเอาไปลวกเจียวปนดีดี อันนี้ผักขาค่ะ นี่ผักขาหรือว่าผักชะอม งามๆเลยค่ะนี่ เกษตรบานๆเฮานี่ละพี่น้องคะนี่ เกษตรแบบบานๆปลูกยู่ปลูกกินปลูกผักนี่ผักงามๆเลยค่ะ มีผักที่หลากหลาย นี่พืชผักเฮา บรรยากาศดีดีค่ะนี่บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนา นากำลังสามเข่าอยู่เนาะค่ะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตูลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันไหมสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีค่ะ